ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันกับเลขสูตรของเซียนหนองนาคำนะคะ วันที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่าของเพิ่นเข้าศูนย์ศูนย์นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่จะเข้าบนนะคะ เข้าบนหลายก็ล่างสำหรับงวดนี้นะคะ เพิ่นให้มาแล้วนะคะให้มาแล้ว ทั้งเลขฝันทั้งเลขสูตรนะคะสำเลขความฝันฝันสองคืนสามคืนซ้อนนะคะฝันว่าเด็กน้อยมาขอเงินนะคะ จะขอเงินจำนวนเท่าใดไปเบิ่งไปฟังไปชมนำกันเลยค่ะ
ครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าพ่อแนวทางฮะว่านี่กลับคำ
เป็นยังไง เป็นยังไงทั้งคุณ โทรหาทาเอาสองทุ่มก็เลยบ่โทรอีก
ว่านี่ <laughs> ขอโทษหลายๆค่ะเมื่อวานนี่กลับคำก็เลยบ่โทรกลับมันดึก
เออ
เอ่อแนวทาง
เฮ็ดที่
ฮะ
เฮ็ดที่ใส่เงี้ย
ฮะ
ไปหาที่เฮ็ดที่ใส่เงี้ยเหรอ
อ๋อในอำเภอห้วยเม็กนี่แหละค่ะพ่อมันไปหลายหมู่บ้านค่ะ
เอา เอาเนี่ยก็ที่นี่
แม่นค่ะ
เอา หมดแล้วอยู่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 ใส่นี่
นนทิยาก็อยู่ในอำเภอห้วยเม็กนี่แหละค่ะ
บอกโอ้ยนวลทั้งทั้งยืน
เอ้า พ่ออยู่พ่ออยู่อุดรนี่อยู่อำเภอเมืองหรืออยู่จั่งใดค่ะ
ทั้งทั้งกระ อำเภอเมืองครับ
อ๋ออำเภอเมือง
อยู่สร้างเมืองมันอำเภอเมืองเหรออยู่สร้างเมือง
บ้านเมืองเส้นรอบเมือง
ถ้าออกมาสกลเห็นไหม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เอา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 ออกจากตัวเมืองไปเรียนตรงสกลอย่างเดียวเลย
อยู่แถวไอ้ สามหมอบ่ค่ะพ่อ
ไปไหน บ่แม่น เป็นสกลไหม
ค่ะค่ะค่ะ
เป็นสกลมาแล้วมาประมาณสิบสิบโลน่ะนี่พระธาตุโพนทองน่ะเห็นปะ
ค่ะค่ะ
เคยมาวะเคยมาวะ
บ่เคยไปหนูเคยไปแค่ แถวรอสามหมอเนี่ยค่ะไปสกลนครน่ะ
โอ้
ไปสกลนครมันต้องผ่านสามหมอหนูไปเส้นนี้หนูบ่ได้ขึ้นภูพานพ่อ แนวทางของพ่อเขามาจักงวดแล้วค่ะ
เพราะเพิ่นเขามันก็หลายงวดอยู่แต่พอบ่บ่ลงบ่บ่ปล่อยคือ
มันเขาบนหรือเขาล่าง
ผู้แก่กระบวนนี่กลางครับ
มันเป็นสูตรหรือว่าเป็นเลขความฝัน
ก็น่าเป็นบนอะไร
อ๋อส่วนมากเป็นบนเป็นเลขสูตรหรือเลขความฝันค่ะพ่อ
เขาก็เอา สูตรเนี่ยความฝันมาก็ประคับประคองกันอยู่นี่เนี่ยนะ
อ๋อ งวดที่ผ่านมานี่เขาบนมันบ่ค่ะ
เอาบนทุกต้นครับ
อ๋อเขาศูนย์ศูนย์
เลขที่ประมาณแต่ละงวดก็บ่เห็นว่าแต่ละงวดกับหกหางละงวดกับสี่หางละงวดกับสามหางใช่ไหม
อ๋อบ่หลายคู่แล้วแต่บางงวดก็หลายคู่บางงวดก็สามคู่บางงวดก็สี่คู่
ครับผม ครับ
เอ่อเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่ แยกบนแยกล่างหรือว่านำกันเลย
น้ำกันครับน้ำกัน
อ๋อนำกันอ่านนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
อ๋อ เอาเลยบอก
ค่ะ
เอาเลยวิ่งคนเนาะ
วิ่ง
วิ่งวิ่งสามกับแปดบนล่าง
วิ่งสามกับแปดบนล่าง
ปกติมันสามตัวล่ะวันนี้รักสามมันต้นกันสองตัวพอเลยตัดออกคือ
ค่ะ
จับคู่
ค่ะ
จับคู่สามศูนย์
สามศูนย์
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สามสอง
สามสอง
สามสาม
สามสาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม เน้น เน้นตัวได้ค่ะพ่อ
หนึ่งสามศูนย์ สามหนึ่งสามสาม
สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม
อันนี้อันนี้ตัวเด่นเนาะรักสามก็ตัวเด่น
ค่ะ
ตัวร่องเรื่องนี้
ค่ะ
ตัวร่องละรักแปดจะเป็นแปดศูนย์
แปดศูนย์
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดสอง
แปดสอง
แปดสาม
แปดสาม
อันนี้ที่ที่เพราะว่ามันนั่งเที่ยวกับไรนั่งเที่ยวกับหน่อยมันสินะ
ค่ะ
วันนี้ตัวเด่นคือรักสาม ตัวร่องคือรักแปด
ค่ะ
ตัวร่องนี่ให้เน้นสามแปดสามเด้อ
เน้นแปดสาม
กับแปดศูนย์
แปดศูนย์
ครับ
มีเลขสามตัวบ่
เลข เลขสามตัวนี้ ห้าศูนย์สามครับ
ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์แปด
ห้าศูนย์แปด
ครับ
ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์แปด เน้นชุดใดค่ะพ่อ
เน้นห้าศูนย์สามครับ
ห้าศูนย์สาม มีสำนีบ่
นี่แค่นี้ครับเด็กผมไม่มีหลายตัวไม่มีหลายตัว
จะมีโค้งสุดท้ายอีกบ่หรือว่าคลิปเดียวม้วนเดียวจบ
ม้วนเดียวครับแต่คง
ม้วนเดียวจบ
แล้วแต่ผมก้มฝันกัน ก็ผมผมฝันสามมือก้อนนั่นแหละก็ไม่กี่เงินบ่
อ๋อ
อันนี้ความฝันเนี่ยเดี๋ยวเราฟัง
ค่ะ
ฝันว่า ฝันว่าเด็กน้อยมาขอเงินสามสิบบาท
ค่ะ
เรื่องที่สองก็มาขออีก สามสิบบาทที่เขา
ค่ะ
เล็กน้อยก็ง่ายง่ายง่ายแหละเขาโรงเรียนนั่นแหละ
ฝันสองคืนซ้อนหรือสามคืนซ้อนก็พ่อ
สามขึ้นครับติดต่อกันเลย
อืมสามคืนซ้อน
ขึ้นที่สามนี่ มีผู้เฒ่า ขับรถ บี เอ็ม รุ่นนะรุ่น รุ่นสองสามศูนย์
อืม
อันนี้อันนี้รุ่นของมันบ่บ่แม่นทะเบียนครับ รุ่นแบบ นี่โก้ของสินะมันเป็นยังสินะแต่มันเป็นรถ
ค่ะ
บี เอ็ม รุ่นเก่า สามสองศูนย์นี่สินะไม่สองสามศูนย์นี่แหละครับ
สองสองสามศูนย์
ผมก็จำไม่ได้ผมจำค่า
ทะเบียนมันตัวใดพ่อจำได้บ่
บ่ครับบ่บ่ได้เบิ่งทะเบียนเขาเขามีแต่ที่ที่ใช้รุ่นของมันเลย
อืม
บี เอ็ม บี เอ็ม รุ่นสองสามศูนย์นี่นะ ผู้เฒ่าเนี่ย
ผู้เฒ่า
แต่ว่าทะเบียนไม่เห็น มันเป็นรถ บี เอ็ม รุ่นเก่าไหม
รุ่นสองสามศูนย์
เมียนแต่แต่ที่มีหัวมีผมพอผมเคยเห็นอีกอย่าง อันนี้พอพอผมเคยเห็นว่ารถบีเอ็มก็ไม่เลยพอผมเคยเห็นอีกอย่าง
มัน บี เอ็ม มันก็คันน้อยๆเตี้ยๆล่ะค่ะแต่ว่าราคามันแพง
แม่นแต่ยี่ห้อมันรุ่นหรือหรือว่ารุ่นของมันเนี่ยพ่อพ่อผมเคยเห็นจริงนะ
เป็นล้าน ค่ะ
เขามีแต่ที่เบิ่ง
สรุปว่า สรุปว่าฝันส่ำนี้เห็นบ่ค่ะ
แม่นครับนี่ก็มีครับ
อ้าวสรุปแนวทางของอาจารย์คนอุดรหรือพ่อคนอุดรนี่งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เลขสูตรสามารถวิ่งได้บนล่างมี สาม กับ แปด ถ้าเลขมี สาม จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม เป็นชุดเด่นเน้น สามศูนย์ กับ สามหนึ่ง กับ สามสาม ชุดรอง ถ้ามี แปด ก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เน้นที่ แปดศูนย์ กับ แปดสาม สามารถซื้อได้บนล่าง สำหรับเลขสามตัวให้ห้าศูนย์สามกับห้าศูนย์แปดเน้นที่ห้าศูนย์สาม สำหรับเลขความฝัน ฝันสามคืนซ้อน สองคืนซ้อนกับเด็กน้อยมาขอเงินสามสิบบาท แล้วคืนที่สามฝันว่าผู้เฒ่าขับรถรถ บี เอ็ม รุ่นสองสามศูนย์นนทิยาลงถูกบ่ค่ะพ่อ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางค่ะ
เอ๊ะแล้วแล้วอันอันนี้แก้กันเด้อ อันนี้อันนี้แก้แก้ซื้อไม่เด้อ
แก้ว่า
อันนี้เส้นเส้นหนองนาคำเนี่ยเด้อ
เซียนหยังก็พ่อ
เส้นหนองนาคำ
เซียนหนองนาคำโอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ แต่ว่า มันมันอยู่ไปซ้ำกับอันของพระเจ้านะ
อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับผม
ค่ะพอมีพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับเซียนหนองนาคำนะคะ เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางทั้งเลขสูตรทั้งเลขฝันนะคะงวดที่ผ่านมานี่เข้าศูนย์ศูนย์นะคะ แนวทางของเพิ่นเพิ่นบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเขาบนหลายก็ลางนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ แบ่งปัน เอฟ ซี งวดแรกเขาก็มาลุ้นนำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะนนทิยากะทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขจะออกตัวใดนะคะ เลขทุกตัวมันก็เข้าได้ดูได้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะนนทิยาจะอธิบายอีกรอบแนวทางของเซียนหนองนาคำอ่างวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะคะงวดที่ผ่านมานี่เข้าศูนย์ศูนย์นะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นบอกว่าเลขวิ่งเลขแล่นสามารถวิ่งได้บนล่างวิ่งแปดกับสามนะคะ เลขสูตรนะคะ อ่าถ้าเลขมาสามจะมาสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสามนะคะ ชุดเด่นนะคะ ชุดร่องก็จะมีถ้าเลขมาแปดจะแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะคะ เน้นที่ชุดรองเน้นแปดสามกับแปดศูนย์ ชุดเด่นเน้นแปด สามศูนย์กับสามหนึ่งกับสามสามนะคะ สำเลขสามโตนะคะ เลขสามโตสำหรับเลขสามโตมาสองชุดคือ ห้าศูนย์สามกับห้าศูนย์แปด เน้นที่ห้าศูนย์สามนะคะ สำหรับเลขความฝันนะคะ ความฝันสองขึ้นซ้อนฝันว่าเด็กน้อยมาขอเงินสามสิบบาทนะคะสองขึ้นซ้อนนะคะ ขึ้นที่สามฝันว่าผู้เฒ่าขับรถ บี เอ็ม รุ่นสองสามศูนย์นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของเซียนหนองนาคำนะคะ